สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่กำลังชมช่องจินตนา Channel เพื่อดูแนวทางค่ะ คุณผู้ชมเป็นลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาของ เอ่อ เมื่อกี้ของพ่อเซียนเพลงลงไปแล้วของหนุ่มภูพานลงไปแล้วบัดนี้เป็นลาวพัฒนาของ เอ่อแอดจินค่ะ คุณผู้ชม แอดจินลงให้แล้วค่ะ คุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาบื้ยเข่าศูนย์หนึ่งค่ะ คุณผู้เอาให้ศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ ผลออกแปดหนึ่งศูนย์ค่ะ คุณผู้ชม จินตนากะ ให้แนวทางทั้งตัวเข้าทั้งตัววิ่งแล้วก็ตัวจับคู่เนาะค่ะเพิ่งตัววิ่งตัวจับคู่ค่ะ คุณผู้ชม ก็ให้ไปศูนย์หนึ่งนะคะ จริงๆ จินตนาบ่เคยให้แนวทางแบบว่าศูนย์นำหน้าค่ะ คุณผู้ชม แต่เมื่อวานมีความรู้สึกว่าศูนย์มันหลายโพดเนาะค่ะ ให้ศูนย์อยู่ทางหน้าซะ จินตนาก็เลยได้เอาศูนย์ใส่ทางหน้าซ้ำก็เลยเป็นศูนย์หนึ่งนะคะ ก็ผลออกแปดหนึ่งศูนย์ก็เลยเข้าตัวกลับค่ะ คุณผู้ชม ค่ะมาตามต่อค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาของงวดวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันพุธ ของจินตนาเองค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็มีเด่นเดินดีให้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมเด่นเดินดีค่ะ เด่นเดินดีเนี่ย เขาหลายงวดค่ะ คุณผู้ชมที่ผ่านมาแห่งเขาคักเขาแน่ค่ะ คุณผู้ชมเขาทุกงวดเลย ตั้งหลายเดือนเนาะค่ะบ่หลุดจักเทื่อ พอต้นเดือนเมื่อกี้หลุดค่ะ หลุดไปสามงวดจินตนาโอ้ย หงอยเลยค่ะ แต่แต่หลุดก็มาได้ค่ะ คุณผู้ชมมันมีเข้ามีหลุดค่ะก็ตามต่อค่ะ คุณผู้ชมพอดีมาเขาสองงวดติดแล้วเนาะค่ะ งวดนี้จะมาไหมจะติดไหมจะมีไหมสามตัวมาตัวค่ะ คุณผู้ชมเด่นเดินดีนะคะ มาพร้อมกับของ แอดจินที่จะให้จับคู่กันนะคะ คุณผู้ชมแต่ว่าจับคู่ เอ่อ งวดนี้นะคะบ่รู้ว่าจะตรงกันกับเด่นเดินดีบ่บ่รู้ว่าเด่นเดินดีจะเข้ามาบ่แต่ว่า ต่างสูตรนะคะ คุณผู้ชมมันมาถ้าเราจับมาชนกันมันจะเยอะนะคะ จินตนาก็เลยเลือกเอา บ่รู้ว่าสิเข้าสิหลุดแต่ตามเบิ่งค่ะ คุณผู้ชม แนวทางที่ได้มามีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็จินตนาก็ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น แล้วก็ทุกๆเซียนค่ะ ทุกๆอาจารย์ที่ให้แนวทางมาก็ให้มา ด้วย เพื่อเป็นแนวทางค่ะ คุณผู้ชมไม่ได้ให้มาด้วยที่ว่ามั่นใจการันตีสินะกับบ่แม่นเนาะค่ะเนาะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าแนวทางมันจะเข้าจะหลุดนะคะ เอามาให้คุณผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆเนาะค่ะ ถ้าแนวทางเข้าก็ดีใจนำค่ะ คุณผู้ชมแต่ถ้าแนวทางไม่เข้านะคะ จินตนาก็ขอโทษขออภัยค่ะ ขออภัยแทนเจ้าของแนวทางทุกๆแนวทางทุกๆเซียนนะคะ มีสองแนวทาง รัฐบาลไทยแล้วก็ ลาวพัฒนาค่ะทางช่องจินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชม มีสองแนวทางค่ะจินตนากับฝ่าวลงให้คุณผู้ชมนี่แหละค่ะ ปั๊มปั๊มเปิดเปิดจักหน่อยค่ะคุณผู้ชมอดสาเอาเด้อค่ะคันบ่อยากฟังเสียงจินตนาเว้าหลายก็ อ่า เลื่อนไปก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเลื่อนวิดีโอไปก็ได้ค่ะเพราะว่าจินตนาต้องเว้าตามกฎค่ะกฎก็คือให้ได้ แปดนาทีรวมคลิปค่ะคุณผู้ชม แปดนาทีขึ้นก็คือบ่ให้มันต่ำกว่าเนาะค่ะจินตนาก็เลยพยายาม ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ ก็เว้าไปค่ะคุณผู้ชม คันเบื่อกะกดเลื่อนผ่านไปก็ได้ค่ะไปเบิ่งเอาแต่แนวทางเนาะค่ะเนาะตอนท้ายๆก็ได้ค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เขามาเบิ่งแนวทางที่เขามากดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนาค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้หลายๆค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะคุณผู้ชม ว่านมี เอฟ ซี เพิ่นโทรมาเนาะค่ะเมื่อก่อนเพิ่นก็โทรมาเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งเห็นช่องนี้นะคะ แต่ก่อนไม่เคยเห็นเลยว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะที่กดมาเขามามาเข้ามากดติดตามแล้วก็ อ่าโทรมาบอกค่ะคงค้นหาเบอร์โทรค่ะคุณผู้ชม บังเอิญว่าจินตนาบ่ค่อยลงเบอร์โทรค่ะช่วงนี้นะคะแบบว่ารีบปล่อยคลิปไปค่ะคุณผู้ชมจินตนายังบ่เก่งเรื่อง อ่าอันนี้เนาะค่ะก็เลย ก็เลยก็เลยปล่อยบ้างบ่ปล่อยบ้างค่ะเบอร์โทรค่ะคุณผู้ชมถ้าอยากเห็นก็ตามไปเบิ่งคลิปเก่าๆค่ะคุณผู้ชมจะเห็นเบอร์โทรจินตนาลงช่วงนั้น อ่าทุ่มเทเนาะค่ะแต่ช่วงนี้หาเงินไปด้วยค่ะ ก็เลยบ่ได้ลงเบอร์โทร ค่ะของแอดจินค่ะคุณผู้ชม จินตนาเองค่ะอันนี้นะคะคุณผู้ชมล่างอย่างเดียวแต่ว่างวดที่ผ่านมาไปเข้าบนได้จังได้ค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาหนึ่งศูนย์ไปเข้าบนพนาเป็นตัวกันพร้อมค่ะคุณผู้ชมให้วิ่งหนึ่งมาตอนแรกก็ว่าเสียวใส่เป็นตัวตรงๆนั่นแหละค่ะว่าสิบ่กันหรอกค่ะคุณผู้ชม แต่พอดีมันเกินเนาะค่ะเนาะเพราะว่าไปมักซีค่ะคุณผู้ชมก็เลยจับใส่ซีหนึ่ง มันก็เลยเกินมาจากทางนี้เนาะค่ะสี่ทางนี้ค่ะคุณผู้ชม เอาเป็นซียังบ่พออีกค่ะมักซีแห้งค่ะคุณผู้ชมก็เลยเอามาใส่ทางนี้อีกค่ะมันก็เลยกินตัวนี้ไป <laughs> ศูนย์หนึ่งก็เลยมาลงอยู่ข้างล่างเนาะค่ะโอ้ยเอาไหมค่ะคุณผู้ชมนะคะเข้าไปที่ตัวกลับค่ะคุณผู้ชมผลออกแปดศูนย์ แปดหนึ่งศูนย์ผลออกค่ะแล้วก็มาตามงวดนี้ค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาของแอดจินนะคะล่างอย่างเดียวว่าสั่นมันไปบนเนาะค่ะเนาะกันบนไว้จักหน่อยค่ะสั่นค่ะคุณผู้ชมสองเทือแล้วค่ะมีงวดสามหกค่ะคุณผู้ชมไปบนไปล่างน้ำงวดนั่นแต่อันนี้ไม่มาล่างด้วยค่ะคุณผู้ชมไปแต่บนอย่างเดียว นะคะ งวดนี้ให้วิ่งสองกับศูนย์ค่ะคุณผู้ชมศูนย์หลายหลายค่ะงวดนี้จินตนาก็จับใส่ซะทางนี้ศูนย์ศูนย์นะคะค่ะเทื่อมา อ่าอยากจับสองสองใส่โดยซ้ำค่ะคุณผู้ชมย่านมันหลายเอาเอาซ้ำนี่ละค่ะ คันคุณผู้ชมมักเบิ่นกะเอาศูนย์ศูนย์สองสองเบิ่นเอาค่ะคุณผู้ชมจินตนาบ่เขียนลงให้เนาะเอาไว้เอาเอาตามมักคุณผู้ชมค่ะ ล่างอย่างเดียวจับคู่ให้มีสี่สอง หกสอง หนึ่งสองค่ะหกสิมาบอค่ะคุณผู้ชมหรือว่าสี่สิมาเนาะ อ่ากันยังมักซีอยู่ค่ะคุณผู้ชมใจยังมักซีอยู่กับมักซีสองนี่แหละค่ะสี่สอง หกสองแล้วก็หนึ่งสองค่ะศูนย์ศูนย์ ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์เก้าค่ะคุณผู้ชมกระโดดไปไกลเนาะค่ะเนาะเอาแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาเบิ่งแนวทางค่ะ แนวทางลาวพัฒนาค่ะให้ปังๆมันๆค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเราไปเนาะ ค่ะ ต่อไปค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็จินตนาเองค่ะสูตรเด่นเดินดีค่ะคุณผู้ชม เด่นเดินดีสามตัวมาหนึ่งตัว แล้วก็สองตัวงวดก่อนนั่น งวดวันวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม วันศุกร์เข้าสองตัวทั้งสามแล้วก็ห้าค่ะ เพราะว่าผลออกหาหนึ่ง กับสาม สามหกว่ะค่ะ ห้าหนึ่งหนึ่งสามหกเนาะค่ะคุณผู้ชม เด่นเดินดี เด่นเดินดีจินตนาให้ สามสี่ห้าค่ะคุณผู้ชมเข้าห้ากับสามเนาะเขาสองตัวเลยค่ะงวดนี้ค่ะที่ งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเจ็ดแปดเก้าก็ผลออกสองแปดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็แปดหนึ่งศูนย์เข้าแปดค่ะคุณผู้ชมเข้าตัวกลางเนาะส่วนมากบ่ค่อยเข้าไปโตฮอดพี่ค่ะคุณผู้ชมแต่ว่างวดก่อนวัน เมื่อวันศุกร์อะค่ะเข้าไปหาน้ำเนาะมางวดนี้ค่ะคุณผู้ชมตัวเบลอเทอร์เลยค่ะศูนย์หนึ่งสองค่ะคุณผู้ชมต้องมาหนึ่งตัวนะคะไม่งั้นหรือไม่ก็อาจจะมาสองตัวกอดคอกันก็ได้ค่ะคุณผู้ชมอาจจะเป็น หนึ่งสองหรือไม่ก็สองศูนย์ค่ะคุณผู้ชมนะคะเอาแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมเดินดีมาตลอดหลุดเพียงสองงวดนะคะคุณผู้ชม หลุดสองงวดค่ะจากนั้นเดินดีมาตลอดค่ะคุณผู้ชมเรียกว่าเดินดีอยู่เอาขอให้มั่นๆปังๆทุกคนทุกท่านนะคะคลิปต่อไปเป็นของลุงส่งค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ